นี่นี่ พอเย็นแล้วพี่น้องมันมันมัน พอปีงพร้อมพี่น้องเลย แต้มที่สองมาแล้วพี่น้องนี่ แต้มที่สองแต้มที่สอง นี่กำลังออกมากำลังออกมาพี่น้อง กำลังออกมาก่อนจะจับเอา ปลาหางจดคดพี่น้องนี่ เห็นบ่เห็นบ่หาง เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยบางหางกุด สบายดีพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเลย พาพี่น้อง มาขุดเย็นน้ำแรงพี่น้องนี่เห็นหูมาแล้วนี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิขุดน้ำพี่น้องเบิ่งเนาะสิได้บ่ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เห็นตัวแล้วพี่น้องเห็นตัวแล้วโอ้ย เห็นหัวแล้วพี่น้องอยู่กับปิง พี่น้องปิงเข้าไปแล้ว โอ้พี่น้องนี่ โอ้ดอนๆเลย อยู่กับปิงเลยพี่น้องเลย โอ้ เดี๋ยวเอาพี่น้องมานี่ เชียร์มาขุดต่อกัน พี่น้องนี่นี่ นี่นี่ พอเย็นแล้วพี่น้องมันมันมัน พอปีงพอพี่น้องเลย ดึงบ่ออกพี่น้องเลย เดี๋ยวขุดอีกก่อน นี่พี่น้องโอ้ย ยังอยากไปอยู่ นี่พี่น้อง ตัวจนดอนเลย อ๋อ อืมปิงกับตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ผมปิง เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่ นี่ โอ้ยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ปิงกับพ่อปิงนี่ เนี่ยปิงพี่น้องมาก่อน พูดพี่น้องปิงนะ โอ้ย นี่ วาย อ่ะปลามันตากแดดตายเนี่ย เย็นเนาะพี่น้อง นี่ แรงๆนี่ก็พอมีพี่น้องเอ้ยพอได้กิน โอ้ยนานๆพี่น้อง อันนี้กับปลาดุกกับกระปู เอางมเมื่อกี้นี่ นี่น้องน้ำขวานอยู่เทิง น้องเทิงอะไร ไป เดี๋ยวหาหลอบคนบางอีพี่น้องเอ้ย บางที่ได้โตอีก แต้มที่สองมาแล้วพี่น้องนี่ แต้มที่สองแต้มที่สอง เห็นหัวมันก็งัดไปพี่น้องเอ้ย นี่เอามาแล้วเอามาแล้วนี่ พี่น้องเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว เรียบร้อยแต้มที่สองมาแล้วพี่น้อง ดินแห้งกระแดงก็ยังมีพี่น้องเอ้ย จักทำได้นี่ นี่ ดินแตกเขิบเอา แต้มที่สองหน่อยกว่าแต้มที่หนึ่งพี่น้องมันมัน ไปเดี๋ยวลองอีกพี่น้อง แห้งทำได้ก็มีนะเย็นนี่ แต้มที่สามมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้เป็นไงเป็นไง อัดลงไปแบบเพาะนี่พี่น้องเฮ้ย โหมักไงหนึ่งบัดเลยมาชุดโหหน่อยๆ ไปลุ้นต่อพี่น้อง สามแต้มสามแต้ม เห็นตัวแล้วพี่น้องเห็นตัวแล้ว พี่น้องนี่ กำลังออกมากำลังออกมาพี่น้อง ให้มันออกมาก่อนจะจับเอา นี่ ตัวใหญ่ไปได้พี่น้องเอ้ยนี่ เอามาแล้วเอามาแล้วพี่น้อง ปลามันออกมาสุดหัวก่อน ขุดเอียนหนาแรงพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินพอได้อยู่ได้กิน ถอยถอยเขาอยู่ อืมจับบ่ได้ มาพี่น้องมาแล้ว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  เรียบร้อยพี่น้องนี่ ว้าย มันมันพี่น้องนี่ แต้มที่สี่ อุ้ย เพื่อสิได้เมื่อยเติบ โอ้ห้อยโคตร หาหล่อยามมึงตามหูมันแตกพี่น้องเอ้ย เขือมันแตกเขาเซนลักษณะคือหูมันขุดตามไปเลยเพราะ ขุดบางอีกก็พี่น้อง โอ้หางกุดพี่น้องหางกุดรุ่นนี้หางกุด รุ่นนี้บอกหางกุดพี่น้อง ว้าหางจดกุดพี่น้องนี่ เห็นบ่เห็นบ่หาง หางกุดหางกุดพี่น้อง มึง ขุดก่อนพี่น้อง ขุดบ่ได้ขุดบ่ได้ นี่พี่น้องนี่พี่น้องมาหางกุดมาหางกุด มาแล้ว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 พี่น้องมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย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 พี่น้อง เรียบร้อยมาหางกุด โอ้ นี่พี่น้องหางกุด เฮ้ย มันมันพี่น้องมันบัดชิบไงล่ะ ไอ้เมื่อพี่น้องมานี่ แต่เว้นก็ค่อยคำลงแรงเลยพี่น้องนี่ โอ้โห พอดีหาโตพี่น้องเอ้ย แต่เว้นก็ พอดีมันสามสี่โมงห้าโมงพี่น้อง ไปเมื่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มือหน้าจังคอยมาโคตรวงไหมเมื่อนี้เมื่อก่อน